มวยเด็ด789
มวยมันสนั่นเมืองครับอังคารที่ 26 กรกฎาคมนี้ครับน่าสนใจมากครับสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์ครับ comeback ในรอบหลายปีครับมาชกในสายศึกเพชรยินดีเจอกับศักดิ์ศรี MC77 หรือว่าเกียรติหมู่เก้าอยู่กันที่ค่ายมวยบางกอกอะไหล่ยนต์ครับวันนี้มาดูความพร้อมการฟิตซ้อมของสองคมครับว่าเป็นอย่างไรนะครับประเดิมศึกใหม่ ครั้งที่ 2 ครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะแต่ว่าเขาเคยอยู่ในสายศึกเพชรยินดีมาแล้วแต่ว่านี่เป็นการ comeback ในรอบหลายปีมาดูกันว่าเจอศักดิ์ศรีครั้งนี้สองคมมีดีอะไรไปดูครับ โอ้ยกำลังเหนื่อยเลยเป็นไงครับสวัสดีครับผมสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์ว่ามีรายการวันที่ 26 นี้ เจอกับทางด้านของศักดิ์ศรีแม็ก77หรือว่า MC77
ครับผม
เป็นไงบ้างครับความพร้อมเห็นว่าต่อยน้ำหนัก131เลย
ครับ
น้ำหนักนี้เป็นไงน้อง
พอดีครับพอดีครับ
โอเคนะ ก่อนหน้านี้เห็นเราต่อย126 27 28หรือว่า
ไม่ผมทำไม่ได้ไอ้แม็กนัมมันนั้นแม็กนัมครับ
อ๋อ พี่จำสับสนใช่ไหมอ๋อคือน้ำหนักเราเลยใช่ไหม130เนี่ย
<laughs> ครับ
130 131
เสนอไป130ถึง 32ครับ
อ๋อก็คืออยู่ในเวทเก่งของเราเลยเป็นไงบ้างครับกลับไปชกในรายการเพชรยินดีครั้งแรกรู้สึกไงบ้างตื่นเต้นไหม
ก็ โอเคครับ
ตื่นเต้นเนาะ
ให้เต็มที่ครับ
ให้เต็มที่
ครับผม
ร่างกายเป็นไงครับไฟนี้
ก็ เริ่มเร่งแล้ว
เริ่มเร่งแล้วนะ
แต่ก็ไม่ดีเหมือนเดิม
ไม่ดีมาเดิม <laughs> เท่าไหร่แล้วอายุปีนี้เท่าไหร่น้อง
<laughs> ปีนี้27แล้วครับ
27โอ้27ก็ยังไปได้อีกหลายปี
ว่าจะตั้ง28
อีกสักปี2ปี
ครับผม
ดูร่างกายตัวเองก่อนว่าไหวไหมใช่ไหมแต่ไฟนี้ไหวแน่นอน
ครับผม ไหว
ศักดิ์ศรีจุดเด่นก็คืออะไรที่เราดูเนี่ยก่อนนะที่จะเจอกันเรามองว่าเขาจุดไหนที่ทำให้เรารู้สึกกังวลบ้างครับ
ไม่เขาเป็นมวยเตะป่ะครับว่าจะมวยแข้ง
มวยแข้งแหละมวยแข้งหลักเหลี่ยม
ครับผม ครับ
มีอะไรไป สู้กับเขาครับ
มันติดไล่ติดตัวครับ
เดินติดเบียดติดอย่างเดียวตามสไตล์
ครับ
คิดว่าเอาอยู่ไหมครับไล่จนไหม 5 ยกนี้ไล่จนไหม
เอาอยู่ ครับ
จนนะ
ไล่ถ้าไล่แค่เป็นต่อครับเป็น
อ๋อโอเค
มาไล่บ้าง
เดินไล่จนเป็นต่อแล้วเดี๋ยวให้คุณมาไล่ผมบ้าง
ใช่ครับ
โอ้แสดงอย่างนี้มั่นใจมาก
ครับ
กระดูกไม่เป็นรองอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
อ่ะฝากอะไรถึงแฟนคลับ FC ที่รอเชียร์เราหน่อยครับน้อง
ช่วยตามเชียร์นะครับผมก็เต็มที่ครับ สู้ครับ
เอาละครับศึกมวยมันสนั่นเมืองวันอังคาร26นี้ครับรอดูครับเป็นยังไงขอบคุณมากครับน้องขอโชคดีครับ
ครับ ผมครับผมครับ
เอาครับตอนนี้เราอยู่กับเสี่ยโจ้บางกอกอะไหล่ยนต์ครับสวัสดีครับคุณอภิชาติแซ่ลิมคนวงการมวยก็บางคนก็เห็นหน้าเห็นตารู้จักบ้างบางคนก็ไม่รู้จักนี่คือเจ้าของค่ายบางกอกอะไหล่ยนต์
ครับสวัสดีครับ ครับ ครับ
พูดถึงความพร้อมสองคมหน่อยครับจะเจอกับศักดิ์ศรี MC77 ประเดิมศึกมวยมันสนั่นเมือง วันอังคารที่ 26 นี้ครับเสี่ย
ก็ซ้อมก็ตอนทุกวันนี้ก็ซ้อมดีแล้วก็มีโค้ชนายมาช่วยปั้มอะไรพวกเนี้ยมีแต่มวยตัวใหญ่ๆ
ครับ ครับ
ค่ายผมมีแต่มวยตัวใหญ่ๆก็
น
น่าจะพี่ร้อม
เป็นการย้ายไปชกในศึกเพชรยินดีครั้งแรกของสองคมหลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาเคยชกมาแล้วนะแต่ว่าตั้งแต่มาอยู่กับเสี่ยโจ้ก็นี่เป็นครั้งแรกเลยที่กลับไปนู่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ความพร้อมความกังวลมีไหมครับที่เจอศักดิ์ศรีที่เขาเป็นลูกหม้อในสายศึกเพชรยินดีอยู่แล้ว
มันก็ผมว่าก็น่าเขาก็ความกำลังใจเขามีเพราะว่าเขากลับไปที่เก่าเขาอยากจะไป ก็น่าจะมีกำลังใจแต่
อ๋อ ครับ
มันก็อยู่ที่นักมวยอีกทีนึงครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดฟิตซ้อมเราก็มีมวยปั้มตัวใหญ่ๆนะครับ
คือในมุมของการเตรียมความพร้อมให้นักมวยในเสี่ยโจ้นี่มีให้ 100% กินอยู่ซ้อมนี่ดูแลเต็มที่
ใช่ครับ ใช่ใช่
แต่ว่าในเรื่องของนักมวยจะทำได้หรือไม่ก็อยู่ที่ตัวนักมวย
ใช่อยู่ที่นักมวย
ครับสุดท้ายเสี่ยโจ้ฝากอะไรถึงแฟนคลับ FC บางกอกอะไหล่ยนต์ที่จะเชียร์สองคมหน่อยค็รับ
อ๋อ ก ฝากบางกอกอะไรยนต์ด้วยนะครับก็พวกผมก็ทำเต็มที่สองคมก็สู้เต็มที่อยู่แล้ว ครับ
ครับผมวันอังคารที่ 26 นี้ครับมวยมันสนั่นเมืองสองคมศักดิ์ศรีใครจะชนะรอติดตามครับขอบคุณเสี่ยโจ้ครับผม
ครับสวัสดีครับ